คนก็ชอบแบบว่าเอ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นายคนนั้นไอ้ออสนี่มันแบบว่าบอกเขาบอกไอ้พี่เบนซ์เล่นโหดนะโหดมากเลยแต่ว่าแบบที่หนึ่งของผมก็ต้องเป็นออสดาว่าเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นแบบโหดมากแบบโหดสัตว์โหดเหี้ยโหดแบบโหดวัวตายควายล้มแบบไอ้เหี้ยแบบเทพเจ้ามาจูติที่ดาวดึงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้มันบอกว่าโหดมากมากอ่ะไอ้เงี้ยเก็ตปะ ก็เลยลงคลิปไปรอดสี่แบบคมๆไป เอา ไม่สนครับว่าคนเจ็บ ขนาดนั้นเลยเหรอใช่ลองไปดูคลิปเก่าๆดิครับที่แบบว่าคลิปไหนที่พี่เล่นเก่งๆหน่อยเพื่อไอคนคอมเมนต์ก็จะมาบอกแล้วบอกว่าพี่เบนซ์แม่งพี่เบนซ์โหดนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าผมว่าไอออสมันโหดกว่าอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าอยากให้พี่ลองเจอไอออสดูอะไรอย่างเงี้ย เล่นเดอะไบเหมือนจานเจเหรอไม่ได้ดิพี่เล่นเก่งเกินไปกว่าจะเล่นแบบจานเจไม่ได้นะ เนี่ยดูเอาว่าพี่เล่นเก่งขนาด ผมว่าออสก็พอพี่แหละเอาจริงๆป่ะแบบว่าอันนี้พี่ไม่ได้ว่านะคือมันเล่นไม่เก่งเว้ย มันเล่น คือมันไม่ได้เชิงเล่นไม่เก่งหรอกมันก็เล่นเก่งแหละแต่แบบว่ามันยังไม่ถึงขั้นอ่ะพี่ไม่ได้ว่านะครับแต่คือไม่ต้องเป็นพี่ก็ได้แต่คนไทยเล่นเก่งๆกว่านี้มันมีเว้ย คนไทยที่เล่นเก่งๆอ่ะมันเล่นเก่งกว่ามันอีกเว้ยพี่ไม่ได้จะว่ามันกากนะเว้ยแต่แบบว่า คือคนไทยมันเล่นเก่งกว่าเยอะอ่ะ อันนี้จากประสบการณ์คือมันเล่นตัวเดินก็จริงเว้ยที่พี่เจอมันนะแต่คือมันกดดันพี่ไม่ได้เลยอ่ะ get feel ปะ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะมันเล่นเอาง่ายๆก็คืออ่ะสมมติ เต็ม10ใช่ไหมพี่ให้มันแค่สัก6อ่ะไม่ก็7อ่ะเต็มที่คือเยอะสุดคือได้แค่7อ่ะ คือถ้าอยากดูเก่งๆมันต้องไปดูพวกนักแข่งเว้ย คือไอออฟมันไม่ได้แบบ มันสายข้อมูลมากกว่า ไอออฟมันสายข้อมูลมากกว่าครับ ใช่ใช่ใช่ไอซูแบทเนี่ยเล่นเก่งเออถ้าอยากถ้าถามสตรีมเมอร์ต่างประเทศนะซูแบทเล่นเก่งครับอารอนเนี่ยเล่นเก่งครับ เก่งแบบช่ำอ่ะ เออ แต่ว่าออสนี่คือเฉยๆอ่ะ ผมพังเครื่องก่อน แต่อยาก <laughs> ผมเห็นคนไทยไม่ต้องนักแข่งหรอกแค่พวกที่กดดักตอนพี่เบน stream ก็มีเก่งๆตั้งเยอะเออใช่ถูก คือผมไม่ได้จะ discredit มันนะมันเล่นไม่เก่งครับแล้วผมก็ไม่ได้บอกเล่นตัวเองเล่นเก่งด้วยแต่แบบว่า คือพวกช่ำๆคนไทยนี่แม่งเล่นโหดเลยแหละอย่างเงี้ยป่ะ จานเจให้กี่คะแนนเหรอจานเจนี่ถ้าเล่นปกตินี่ให้สัก5แล้วกันแต่ถ้าตอนแข่งมันเล่นเก่งนะ คนครับ มีคนครับ ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวละ อยู่ข้างบนจริงด้วยครับ คือ add-on เวลานี้ add-on นี้มันเช็คเวลามัน เนี่ยเวลามันขึ้นว่าด้านขวาบนเห็นปะสารประกอบเพี้ยอะไรอะ คือมันมีคนนะแสดงว่ามันมีคนโดนติด add-on แดงเนี่ยมันจะเด้งบอก อยู่เสร็จอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ ไอสัตว์ มันอยู่ไหนวะ หรือว่าไอเมกมันคานมาตรงนี้วะ ข้างนอกเหรอ เจ็ดเคกูหาจนเจอมาดิไอสัตว์ กูหาจนเจออ่ะ กูหาจนเจออ่ะเพื่อนกูบอกให้ ตายยาก กูหาจนเจออ่ะกูบอกเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเวลา เนี่ยเดี๋ยวดูคนที่นอนก็ได้เวลาเราพุ่ง add-on แดงมันจะหนืดเซอร์ครับ ดูนะตัวเซอร์มันจะขึ้นเหลืองๆเห็นปะ ตัวเซอร์มันจะขึ้นเหลืองๆเห็นปะเดี๋ยวแขนก็ได้จะได้เห็นภาพชัดๆ คือเวลาเราพุ่งแล้วมันขึ้นเหลืองๆหนืดๆอ่ะคือมันจะได้คะแนนครับเราจะได้คะแนนเพิ่ม แล้วเราจะรู้ว่าแถวนั้นมีเซอร์มันประมาณ16 เมตรมั้งหรือกี่เมตรนี่แหละไหนดูนะ ปึ๊บ เห็นปะ เซอร์มันจะขึ้นเหลืองๆเห็นปะครับ เนี่ยส้มๆเหลืองๆเนี่ยที่ตัวเห็นปะ แล้วมันจะได้เนี่ยสารประกอบขัดขวาง33เห็นปะ ทุกครั้งที่เราพุ่งชนมันจะได้พลังสารประกอบขัดขวาง33เห็นปะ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  น้องเนยสวัสดีครับผม สวัสดีน้องเนยด้วยครับ